สูบบุหรี่ได้
พวกเราจะมาเล่นเบเบดกัน แต่วันนี้คลิปสั้นไม่ไม่มีอะไร
สูบบุหรี่ได้แต่ห้ามให้ใครเห็น
สูบบุหรี่ได้มันไม่ผิดกฎหมาย ยกเว้นจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ มาป่าขาว
ซิเวอร์วูฟน่ะถ่ายคลิปสั้นเฉยๆ
เออ ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายคลิปสั้น รีวิวโรงเรียน
โรงเรียนร้างครับ โรงเรียนร้าง
โรงเรียนล้างว่าอะไร พรุ่งนี้มันก็เปิดเรียนแล้ว
ใช่
โอเค
แต่เขาเปิดพัดลมกันยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อ๋อนั่นไงสวิตช์
ไหนสวิตช์
สวิตช์เปิดพัดลมอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ อยู่มุมมุมยังมีอีกนะ แต่มันไม่ได้มีแค่จุดเดียว
เฮ้ย มันละสิบบาทเองเหรอเนี่ยมันคือร้านอะไรอ่ะ
มันก็คืออันไอไอฝั่งเนี้ย มันก็คือร้านขายไข่เจียว บางทีก็มีส้มตำด้วย
เออไอ้ร้านตรงนั้น
ส่วนไอ้นี่ ไอ้น้ำมันเป็นขายน้ำอัดลม บางทีก็มีน้ำนมชมพู น้ำโอวัลติน น้ำ น้ำอะไรก็ตามอ่ะ
โคคาคูระ ตอนแรกไม่รู้ว่า
ส่วนตรงนู้นมันก็เป็นร้านขายหมูปิ้ง แล้วก็ร้านขายไส้กรอก
พี่พี่ ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาขายซูชิ
ตรงไหนอ่ะเขาเขาเคยขายนะ
เหรอ
เคยขายนะ นี่พี่นั่งกินกันอยู่ตรงนู้นเพื่อนพี่กับพี่อ่ะ